โอลีฟวันนี้ดูเครียดๆเนาะเราเจอกับอะไรบ้างคะตอนนี้
คือเจอหลายอย่างเลยค่ะก็คือตั้งแต่มันไม่ใช่แค่ในข่าวแล้วคือเขาโทรมาหาเราส่วนตัวเข้าเบอร์ที่ติดต่องานก็คือโทรมาตั้งแต่เช้าของวันนั้นตั้งแต่ข่าวออกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโทรมาว่าแบบว่ามึงไปตายซะแบบมึงทำอย่างงี้กับยูมิได้ไงด้วยทาง FC เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะ
ก็คือ FC เขาถล่มเราส่วนตัวเลย
เยอะใช่ใช่คือมันในคือเข้ามาในทุก social ของโอลิฟเลยทั้งใน inbox มาแล้วก็ในคอมเมนต์ที่เป็นของโอลิฟเองเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เราเครียดก็คือแบบเครียดมากๆเลย
ใช่ค่ะก็ตอนที่ไปคุยกันกับยูก็อืมก็ตอนที่ไปคุย ไปหายูมิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการกินข้าวกันก็คือยูมิก็แบบว่าเฮ้ยโอลีฟเขามองเราหรือเปล่าโอลีฟก็หันไปมองก็แบบเขาก็เบะปากใส่เราเลยทั้งๆที่ ก่อนที่จะเป็นเรื่องเนี้ยก็คือเวลามีใครเจอก็ยิ้มก็เข้ามาแบบขอถ่ายรูปอะไรเราเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากนั้นก็คือ ทุกๆอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยใช่
เขาก็มองว่าเราเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมแล้วเราก็มองว่าเขาเปลี่ยนไปด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะแต่คือเหมือนโอลีฟอะได้เหมือนว่าพอตัวเองได้มาเป็นกรรมการแล้วก่อนหน้านี้ตัวเองเหมือนโดนว่ามาอยู่แล้วว่าแบบพูดไม่รู้เรื่องพูดปัญญาอ่อนเราก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นถ้าสมมุติน้องไปพูดเสียงหรืออะไรแบบนั้นตอนที่น้องเป็นกรรมการอยู่มันก็น้องก็กลัวว่ามันก็จะโดนอีกว่าแบบเอาคนปัญญาอ่อนมาเป็นอันนี้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านคอมเมนต์ไหมคะได้อ่านบ้างไหม
อ่านน้องอ่านหมดเลยแบบอ่านทุกอันแบบเขาโทรมา inbox ส่วนตัวมาน้องก็อ่านแล้วก็แบบ คือตอนนี้ทำอะไรไม่ ได้เลยพี่ใช้ชีวิตแบบ มันเปลี่ยนไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ
แต่จริงๆกับยูมิเราเข้าใจดีแล้ว
ใช่ก็คือยูมิก็โอเคแล้วเพียงแต่ว่ายูมิอะน้อยใจว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมถึงอะไรอย่างงี้
เห็น
แล้วใช่
เห็นเราได้มีการไปกอดขอโทษเขาด้วย
ใช่ก็คือขอโทษเลยขอโทษจริงๆแบบคือคำพูดคือมันอาจแบบคือน้องใช้คำพูดไม่ดีเองน้องใช้คำพูดแบบผิดเองอะอย่างเงี้ยค่ะเพราะน้องก็ไปดูรายการที่เป็นแบบต่างประเทศที่แบบเกี่ยวกับว่าคอมเมนต์หรือกรรมการว่าต้องทำแบบไหนเพราะน้องอะไม่ก็คือแบบอยากทำให้มันเต็มที่ในบทบาทที่ตัวเองได้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือการเป็นโคช
อ๋อเราก็ไปศึกษามาอีกทีนึง
ใช่ใช่ค่ะเพราะน้องก็แบบก็อยากรู้ว่าเออต้องทำยังไงต้องพูดยังไงแบบเนี้ยค่ะ
หลังจากนี้เราจะปรับไหมในเรื่องของการเป็นกรรมการที่จะทำต่อไปในมิสเซ็กซี่
ต้องปรับใหม่หมดเลยโดยเฉพาะเรื่องคำพูดของตัวของตัวน้องเองที่พูดแบบใช้คำพูดคือมันแรงเลยอย่างเงี้ยค่ะมันแล้วก็อ่านคอมเมนต์แบบ
แล้วหลายๆคนเขาก็มองว่าเออมันเป็นคอนเทนต์การตลาดของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คอนเทนต์
คือ
เรามองได้ไง
คือโอลีฟเองอะหนูผิดเองค่ะหนูผิดเองที่แบบเราอินมากเกินไปแล้วก็เหมือนเราก็เหมือนหนูก็กดดันด้วยว่าคือพอหนูต้องมารับตรงเนี้ยมันก็มีแบบมีโค้ชคนอื่นๆหรือกรรมการคนอื่นเขาก็แบบเป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรอย่างเงี้ยหมดแล้วมีคนเราคนเดียวที่ยังเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็กดดันตรงนั้นเหมือนกันตอนที่ได้รับหน้าที่ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ในเรื่องของแฟนคลับของยูมิอะค่ะเขายังไม่ได้รับคำขอโทษจากแบบเราอย่างเป็นทางการตรงจุดนี้เราอยากฝากขอโทษอะไรแบบแฟนคลับของยูมิและตัวยูมิเองด้วยไหมคะ
ค่ะคืออันดับแรกก็คือต้องขอโทษขอโทษแฟนคลับยูมิเลยที่แบบที่ทำให้คือเหมือนแค่ทำให้ยูมิเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโอลีฟก็ขอโทษยูมิไปแล้วแล้วก็ยังไงขอโทษยูมิตรงนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยถึงต่อให้เราจะพูดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ขอโอกาสจากคนที่เขามองเราผิดไปหน่อยที่เขามองแค่คลิปนั้นคลิปเดียวจะขอโอกาสอะไรเขาไหม
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนที่โอลีฟพูดว่าคือแบบนี้ผอมแล้วเหรอคือโอลีฟใช้ คำพูดไม่ถูกเองคือความหมายของเวทีประกวดก็คือว่า คือหนูเพิ่งเข้าใจว่าความหมายของเวทีประกวดคือคำว่าผอมก็คือว่าเวทีต้องคือมันเป็นเวทีเซ็กซี่คือต้องการแค่ว่าให้มีสัดส่วนที่เหมาะสมเฉยๆไม่ได้บอกว่าต้องผอมถึงจะเซ็กซี่ค่ะแค่นี้
แล้วหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเราอะเป็นเพื่อนกับยูมิมาก่อนเราแค่อยากจะปั้นยูมิให้ดังขึ้นหรือเปล่าทำให้มีกระแสนี้ขึ้นมา
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนหลายหลายคนก็รู้ว่าแบบว่ารู้จักกันมาก่อนเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็พอเรามาได้เป็นงี้แล้วเขาเป็นคนเข้าประกวดก็กลัวอีกคิดไปอีกแบบอีกว่าแบบเขาจะมองว่าเส้นอะไรแบบนั้นอย่างนั้นไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยแบบ เป็นอย่างงี้